คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม fruity candy เกมใหม่ ล่าสุดออกมาไม่กี่วัน ออกมาวันสองวันเองมั้งสำหรับ PG Engine Wallet ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะ วันนี้เรางบ 1,000 กดละ 10 กดรอบละ 10 บาทยาวๆไปเลยนะทุกคน แต่ภาพน่ารักอยู่เนี่ย นี่คือเกมใหม่ล่าสุดเลยนะ แบบ ล่าสุดเลยอะล่าสุดจริงๆอะหอมๆเลยอะ เกมน่ารักอยู่เหมือนกัน ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์พูดคุยกันได้นะครับผม เล่นไม่เป็นเหมือนกันเล่นครั้งแรกเนี่ย มันเป็นเกมใหม่ล่าสุดจริงๆตอนแรกก็เอ๊ะทำไมมันเหมือนแบบตัวล็อกเก็ต ตัวเกมทำไมมันแปลกๆวะไม่เหมือนเดิมอ๋อมาเลื่อนมาดูข้างบนอ๋อมีเกมใหม่มาก็เลยจัดมาเลย stream ให้ดูเลยวันนี้ 10 บาทยาวๆเล่นอยากดูรูปแบบเกมเฉยๆว่าแบบมันแตกง่ายหรือเปล่า ถ้ามันแตกง่ายเดี๋ยวเราค่อยจัดหนักวันอื่นนะทุกคน แต่ดูแล้วน่าจะแตกง่ายอยู่เหมือนกันนะคูณ 5,600 ไปแล้วล่าสุด ขออนุญาตกดเลยนะ Super Mega Fantasy 2,379 บาท ล่าสุดก็ไปแล้ว 3,300 ไปแล้วทุน 1,000 เล่นเรา10 บาทเองนะทุกคน งบน้อยเล่นได้ตามสบาย PG Engine Wallet สำหรับเกม fruity candy มันมี free spin อยู่ด้วยนะจริงเกมเนี้ยแต่ยังไม่เห็นออกเลยวะ free spin ออกยากมากเลย อยากเห็นนะ free spin อะ ไม่ออกเลยดูดิ แต่เกมนี้แสบตามากเลยนะเล่นนานๆนะต้องเปิดไฟเล่นนะเนี่ย ภาพมันสวยมันสีม่วงแล้วมันสะท้อนเนี่ยทุกคน เฮ้ย ยังไง เฮ้ย เฮ้ย free spin อยู่ไหนล่ะ เนี่ยมาแล้วหนึ่งเนี่ย free spin อยู่ไหนล่ะ ผมขออนุญาตตอบแชทแป๊บนะทุกคน ขออนุญาตตอบแชทแป๊บหนึ่ง มีธุระด่วนนะครับสักครู่นะ ดูกันไปพลางๆก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกดให้ ไปเรื่อยๆเลย เอา free spin จะแตกเหรอ <laughs> มัวแต่ตอบแชทอยู่ทุกคนโทษที พูดคุยกันได้เลย โอ้ย free spin มา2ว่ะทุกคน ลุ้นว่ะลุ้น free spin 1เรา10 บาทไป 4,000 แล้วเนี่ย โอ้โห free spin ไม่แตก มาแล้วทุกคนเสร็จแล้ว ลุยกันต่อโทษทีครับเมื่อกี้มีธุระสำคัญนะ แต่ก็ยังกดให้ดูอยู่นะอ้าว 5,000 แล้ววันนี้ครึ่งหมื่นแล้ววะ <laughs> โหดจัด โหดจัดจัดสำหรับเกมใหม่ fruity candy ของค่าย PG MC Wallet นะ ลิงก์ด้านล่าง เว็บนี้ก็ลั่นตีครับเข้าง่ายเข้ากระจุยเข้ากระจาย เข้าสะบั้นหันแหลกไม่เชื่อก็ดูได้ใน stream ใครไม่กล้าเสี่ยงก็ดู อย่างเดียวนะดูแบบจนๆนะเข้าใจปะ กองแช่งทั้งหลาย แต่ตั้งแต่ผมเล่นมาเว็บนี้ดีสุดจริงๆบอกแม่ง ทุกคลิปทุก stream ก็ไม่ยอมเชื่อกันอะไรกันก็ไม่รู้คนดูแม่งกวนกันจัด หนักใจกับเกมหนักใจจากงานต้องมาหนักใจจากคนดูอีก เดี๋ยวจะเลิกหนักใจถ้ากดไลค์กดแชร์ให้ผมนะจริงๆ <laughs> เกมนี้มันมี free spin อยู่จริงปะวะ ฮะ สงสัยมากเลยเนี่ย เห็นออกเลยวะ เออ คูณ15ไปแล้วดูดิแม่งซูมออกเยอะขนาดนี้ช่องโคตรเยอะแม่ง free spin ยังไม่ร่วงลงมาสักอัน เออร่วงมาแล้วอันนึงอ่ะอีก2อันเนี่ยอ่ะโอ้โหดูดิแตกครึ่ง map อ่ะ free spin ออกไหมไม่ออกอ่ะ กูจะ10,000อยู่แล้ว free spin ยังไม่ออกเลยอ่ะ โหดเกินเกมอ่ะ มึงสร้างมาเพื่อแจกเงินกูปะเนี่ย เกมนี้มึงสร้างมาเพื่อแจกเงินกูปะเนี่ยกูอยากรู้จริงๆ fruity candy เนี่ย ไอคนสร้างนี่มันต้องการอะไรปะเนี่ย ขออนุญาตกดข้ามเลยนะทุกคน10 บาทยาวๆคอนเทนต์รู้แล้วคอนเทนต์วันนี้คือคอนเทนต์เล่นเกมใหม่ล่า free spin fruity candy <laughs> เล่นตั้งนานแล้วสุ่มฟรียังไม่ออกงงที่เบงเลยว่ะ อ้าวแตกกระจายแตกได้แตกดีแตกอยู่นั่นแต่ free spin ไม่แตกเว้ยจะ10,000อยู่แล้ว free spin ยังไม่ออกเลย งงวะ เกมนี้ออกยากครับพี่ผมเล่นอยู่อ๋อเหรอโอ้โหเป็นไงแตกดีไหมฟุ้งไหม เออเว้ย แตกดีครับพี่แต่แตกไม่ดีเท่าของพี่เอ้าทั้งนั้นไป มันอยู่ที่เงินในกระเป๋าหรือเปล่าที่จะแตกดีแตกไม่ดีอะครับคนดู โอ้โห free spin ออกมาหนึ่ง จะ10,000อยู่แล้วเนี่ย free spin ยังไม่ออกเลยคูณ3ไปแล้วเอ้าซูมกระจายขนาดนี้ติดฟ้าอีกด้วยนะฟ้าแตกอีกนะเอ้าสวย สวยขอ free spin อีกหนึ่งไหล free spin free spin free spin ปิน spin spin โอ้โห สยองเลยกู จะได้เห็นไหมเนี่ย free spin เนี่ย 2,900 อ่ะ10,000แล้ว 11,000 แล้วงบ 1,000 นะวันนี้คนดูคนที่เข้ามาดูใหม่นะ จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่ออกมาไม่กี่วันนะ Fruity Candy ผมเล่นงบ 1,000 กดรอบละ10 บาท ยาวๆนะตอนนี้ยอด 11,679 บาท PGMG Wallet ลิงก์ด้านล่างแต่ว่า free spin ยังไม่ออกให้เห็นเลยงงปะ ผมงงมากเลยตอนนี้ เอามาแล้วหนึ่งเอาแล้วเอา ซูมไป free spin มา2แล้วทุกคน มีสิทธิ์ลุ้นรอบนี้ free spin 1ตัว อยากเห็นนะออกเถอะ โอ้โห ยังลุ้นได้อยู่ยังลุ้นได้อยู่แต่ช่องลุ้นน้อยไงประเด็นอะ โอ้โหฝาแตกลุ้นอีกอยู่ลุ้น free spin อยู่ทุกคน อย่าเพิ่งท้อ free spin ฟรี ฟรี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 เอาเรียบร้อยเราได้เห็นแล้วทุกคนเราได้เห็นแล้ว free spin เกมนี้มีอยู่จริง Fruity Candy สวยงามอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงไง การหมุนฟรีจะอัปเกรดตัวคูณทั้งหมดและได้รับการหมุนฟรี2ครั้ง ก็คือถ้าจะแตกปุ๊บก็ได้เงินคูณ2 4 6 10แล้วก็ได้หมุนฟรีเพิ่มเหรอนี่เหรอเอ้า11เลยอ๋อได้ free spin แตกหน้าจอก็บวก1ไปเลยโอ้ เอ้าสวย อ้าว4 8 12 20เลยโหคูณโหดมากเลยอะ เอ้าเอาแล้ว คูณ15แล้วทุกคน ตอนนี้ 11โอ้โหเรียงสวยมากเลย แต่ไม่แตกว่ะ288สตรอเบอรี่โอ้โหสตรอเบอรี่บานเลย ดูดีหมดไปตั้งคูณไปตั้งหลายทีแล้วแม่งยังอยู่9ครั้งอยู่เลยหมุนฟรี เว้ย แบกดี รู้แล้วว่าทำไมมันถึงออกยากก็มันออกแล้วมันไหลได้ไงประเด็นน่ะถ้ามันแตกคูณอีกบวกอีก2นะ free spin ออกธรรมดาบวกอีก1นะ เห็นปะ บวก2ปะ บวก2ปะ เอ้าไม่บวก2เหรอ ยังไงวะงง แต่รู้ว่า free spin มึงออกยากมากอะเอา800เลยว่ะ เอ้าค้างอะไรนี่ เอ้า เน็ตเป็นไรนี่ เฮ้ยไหลมาดิโอ้โหที่เน็ตค้างอะทุกคน แต่มันแจกดีอยู่นะเกมมันนั่นอยู่นะโอเคอยู่ แต่ไม่เห็นมันบวก2ให้เลยวะ18 ครั้งอะสรุปว่าเมื่อกี้เราหมุนฟรีไป18 ครั้งคนดู 1,300ว่ะ นี่ ทุน 1,000 เล่นเรามา10 บาทเองนะเว้ย fruity candy ไหลจัดเลยว่ะภาพก็สวยอยู่นะ สวยงามตามท้องเรื่อง ดีอย่างนี้โคตรสวย13,000แล้วล่าสุด คูณ5 150ขอกด50 บาทรอบหนึ่งเลยนะ เขาเรียกว่าเรียกขวัญ เคสมันเคส แตกมาก็รู้เรื่องเอาแตกด้วยเรียบร้อยไหล ไหล เอ้าโอ้โหได้แค่นี้เองเหรอโอ้โห เอ้า free spin เฉยเลย โห คุ้มมากเลยเนี่ย ออกเบิ้ล3อย่างเงี้ย บทจะได้ก็ได้ง่ายเลยนะมึงโหตอนกูหานี่ไม่เคยออก สรุปวันนี้ได้ free spin 2ครั้งเลยว่ะนี่ไงคูณ2มาแล้วทุกคนเมื่อกี้บวกหมุนฟรี บวกอีก1โหแม่งเบิ้ลยับเลย แต่เบิ้ลยับให้กูแล้วก็ต้องคูณให้กูด้วยนะ ไม่ใช่เบิ้ลอย่างเดียว โอ้โห สวยคูณ4ไปแล้ว ดูดิวนี้จะได้เท่าไหร่งบ 1,000 สวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่เกมอะไรครับพี่เกม fruity candy นะเป็นเกมใหม่ออกมาไม่กี่วันเอง สำหรับ PGM Wallet นะลิงก์ด้านล่าง นี่ผมทุน 1,000 เล่นรอบละ10 บาทแม่งไหลไป 13,000 แล้วน่ะ <laughs> งงจัด โอ้โหภาพเหมือน2คูณ4ไปดิแตกไปดิ คูณ8ไปดิ สะเทือนวงการ12ไปดิปากไปดิ คูณ20โชว์ไป20จริงๆเลยทุกคนเรียบร้อย 2,200 20,000ทมั้งวันเนี้ย free spin หมุนอีกทีนึงอีกบวกเพิ่มอีกบนบวก2ไหล ไหลแบบนี้ไหลแน่ เอ้าหู เกือบสยองนะจะช็อกอยู่แล้วเมื่อกี้ยอด 4,600 แล้วทุกคน สวยจัดจัดเอ้ามันยังบวกอีก3อีก อ๋อในการอัปเกรดทุกครั้งการอัปเกรดอะจาก50 15 25ถ้าถึง25ปุ๊บเราอัปเกรดขั้นมันจะได้บวก2หมุนฟรีเพิ่มอีก2ครั้งอ๋อผมเข้าใจละ โอ้โหโหดจัดจัด โหดจัดจัด อ่ะ ตอนนี้ก็พอประมาณนะทุกคนเอาแค่นี้แล้วกันสำหรับเกม fruity candy เกมใหม่ออกมาไม่กี่วันผมเล่นให้คนดูดูนะสำหรับค่าย PGM Sim Wallet ใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างนะสำหรับวันนี้ทุน 1,000 เล่นรอบละ10 บาทยาวๆเอาสนุกสนานเฉยๆไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรได้ทั้งหมด 18,894 บาท แตกกระจายแบบนี้ของจริงครับผมใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมวันนี้ผมลาก่อนครับสวัสดีครับ